อ่าทางน้องจอยเพิ่นก็อวยพรได้ไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็เว้า เอ่อพรให้เลยเนาะเพิ่นก็
แบบตื้นตันนะ
แม่น
เพิ่นก็ตื้นตัน
โด
อย่าห้องให้เนาะเพื่อนแม่พี่น้อง
ย
โดย
เนาะเพิ่นก็ตื้นตัน
ก็ตื้นตันก็
อวยพรมาจาก
ที่ว่ายังมีคนหักแพงเพิ่น
ดีใจเนาะ
ใจเพิ่น
เนาะ
แม่น
แม่ออกมากับน้ำตาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ก็ขับอกขับใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
ขอบอกขอบใจหลาย ๆ เด้อที่ช่วยเหลือเด้อ
โดย โดยก็บ่ไปนหยัง
สบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาหาเอื้อยจอยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเอื้อยจอยสาวไม่ห่างลูกหนึ่งเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือก็มีทางไอ้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะได้โอนเงินมาให้ทางช่องพ่อน้องโคนาบ้านเฮาเนาะได้มา มอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะก็เฮาก็มีข้าวต้มขนมมาให้เพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็บ่ได้ลวงลายหยังดอกเพื่อนพี่น้องก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือมื้อนี้เอื้อยเพิ่นก็เฮาก็มาหาเอื้อยเพิ่นก็เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะเฮาก็นำมาฮอดหม่องเลยเพื่อนพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะเฮาก็นำมาฮอดหม่องเลยคือเดี๋ยวนี้เอื้อยเพิ่นก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือเฮาก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยสิเป็นได้ใดเฮาก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนํกันเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยให้คลิปต่อๆไปเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะเพื่อนพี่น้องเด้อโดยสิเป็นได้ใดเฮาก็ไปเบิ่งน้ำกันเด้อเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเพื่อนพี่น้องเฮาสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
เอากับมาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาหอดสาวจอยแล้วแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเกี่ยวข้าวรับจ้างอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้แหลกแท้มื้อนี้เนาะ
แต่ก็สิบ่จื้อแล้วคนใดเนาะปิดหน้าปิดตากันเบิดเนาะเพื่อนพี่น้อง
เมื่อวานนี่ยังบ่แหลก จักคนใดเป็นสาวจอยเนาะบัดนี้เนาะ
ก็มากับทีมงานเฮาสาวาสนาเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
สาวบ้านก็ยังบ่ทันได้เข้าทักทายเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนใดเกี่ยวข้าวรับจ้างหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็หลายคนพากันเกี่ยวเนาะนี่นะเพื่อนพี่น้อง
มันก็เกี่ยวข้าวรับจ้างหลายคนก็คือชั่วโมงเลยค่ะก็ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวบ้านก็บุกลงมากลางไหนาได้พี่น้องเอ้ย ใส่เด้ คนใดเด้ เป็นสาวจอยเนาะ
คนใดเนาะ
สาวจอยอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนาะเอ้ยเพิ่นเกี่ยวเขาวอยู่เนาะโอ้
เป็นเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวจอยก็ได้ในเพิ่นย่างมาเลยพ่อแม่พี่น้องเลยสาวจอยย่างมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยเพิ่นเกี่ยวเขาวเนาะ
โดยสบายดีน้องพลอย
โดยสบายดี
สบายด
ี
โดยสบายดีน้องว่านนำเนาะ
สบายดีสาวจอย
โดย
ต่างอย่างนี้
อ่าสบายดีน้องจอยนำ
โดยสบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีน้องจอย
เป็นไดมาเกี่ยวข้าว
เมื่อกี้เข้า
มาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ้พริกแผ่นดินหานี่ก็เลย
ย่างมาจนนั่นที่ย่างหาไปเกี่ยวข้าวอยู่ทางใดเด้วะถามมาเลย
พริกแผ่นดินหา แมนนี่
พลิกแผ่นดิน
มาเกี่ยวข้าว
ก็มา
หาเนาะ
รับจ้าง
โอ
มาหน้าทางนี้
ไฟจ้างแล้วก็ไป
โอ้
จ้างวันเท่าใดเอ่ย
เจ็ดสิบ
โอ้มื้อนี้เจ็ด
อ๋อวันละ
มื้อนี้เจ็ดสิบน้อง
สิบมื้อนี้
เจ็ดสิบเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เนาะ
อืมบ่ได้เอาน้องมานำบ่มื้อนี้
กะ
เอามาเลย
อยู่ใส่เด้
โอ้เพิ่นอยู่เทียง
อยู่ในเทียงน้ำเล็กน้อย
อ๋อ เป็น
โอ้เพิ่นลินอยู่หั่นเนาะ
โดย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 
เด่นกับหมู่เนาะ
นี่อยู่หันเนาะ
ก็ใครอยู่เพิ่นก็บ่ดื้อบ่ซนเนาะ
ดื้อ
โดย
บ่ดื้อดอกมีหมู่
อื
เป็นมีหมู่เนาะเพื่อนพี่น้อง
ม
มาไปเอาให้น้องข้าสมเอาอีนางให้
ใกล้ ใกล้สิพักเที่ยงแล้วบ่น้องจอย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
โดย
อืม อีกประมาณกับบ่กี่นาทีเนาะก็เลิกเนาะ
เมื่อกี่นาทีก็เริ่ม
พักเที่ยง
โดย
เที่ยง
อื
ก็
มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกน้อยเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะ
เพิ่นลินอยู่พุ่นเนาะสบายด
โอ้
สบายดีีเฮ็ดตัวเล็ก
สบายด
สบายดี
ชื่อน้องอย่างนี
ีสาวน้อย
น้องบี
้
น้องบ
จ้า
น้องีวีเนาะโอ้
โอ
มื้อนั้น
ชื่องาม
้
บ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะน้องเพิ่น
ได้อน้องวี
โดยโดยน้องบี
นอนเนาะมื้อน่ะ
มือนันนอน
เป็นนอนเนาะมือเขามาถ่ายมือน่ะเนาะ
น้องบีอายุจักปีแล้ว
สองปีสองเดือน
สองปีสองปีสองเดือนโอ
จังจังเดือนอ้ายมื้อ้นี้ได้ขนมมาฝากได้มื้อนี้นะ
วันนี้ได้นมมาฝากลูกมื้อนี้
ได้นมพร้อมมื้อนี้นะ
อื
ได้ของมาฝากมื้อนี้
มฮึ อ่ะนมฝากน้องเลยมื้อนี้เนาะ
น้องก็เป็นตาสงสารเอ็นดูเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ให้พี่น้องก็ได้เอานม
ก็ เอานมมาฝากน้องกันเนาะ
ซื้อนมเนาะมาฝากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับ
จ้ากันลูก จ้
โดย
จากทางผู้ใหญ่
า
นี่เนาะ
ใจดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยได้มามอบให้น้อง
จากผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะอ้ายใหญ่ใจดีเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บีพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ
อาจ้า
ก็คือ
ก็ได้
จ้า
ลูกสาวของน้องจอยเนาะ
เด้อเพิ่น
อืมเนาะ
โดย
อ้ายได้มอบให้น้องเพิ่นนี่เด้อนี่
โดยและมอบหมายให้เพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอากินกินกิน
โดย
ก็ยังอีกอย่างหนึ่งน้องว่าน้องพลอยเนาะ
ยังอย่างหนึ่งเนาะ
ก็คือยัง
ยังมีอีกเนาะ
ยังมีเงินเนาะ
ก็มอบเงิน
โดย
มีเงินกับบัวดวงบัวลายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ให้น้องเพิ่นได้ซื้อ ต้มขนม
ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเพิ่นเนาะ
โดยก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็มีจำนวนอยู่
โดย
อันนี้พอน้องคนหน้าก็สิเปลี่ยนเป็นเงินกี่มาเนาะ
โดย
ห้าร้อยนี่ก็มีอยู่สามแสนกี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย เอาเงินกีบไม่ขึ้นได้เนาะ โดย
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 ว่าไปแป๊บนึง
เดือเดือจากซื้อข้าวต้มขนมนั่นก็เดือสามแสนพ่อแม่พี่
เออเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวอาหาร
แกกินละกิน
น้องเลย
โดย
เนาะ
ละกินละ
ก็ไว้ให้น้องเอ่อซื้อนมต่อเนาะ
โดย
เออ
โดยเด้อ
ก็เป็นจำนวน
เลย
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
สามแสนกีบ
โ
เนาะเป็น
เนาะ
ดยสามแสนกี่พี่น้องเลย
จำนวนเงินกีบกับสามแสนกีบ เพราะว่าเป็นเงินบาทกับห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเดือ แม่นเดือซื้อข้าว
โดย
เดือซื้อข้าวต้มขนมนมเนยให้น้องเพิ่นเนาะเฮาก็เป็นเงินที่เดือกะมอบให้น้องเพิ่น
ซื้อของให้น้องเลยเนาะ โดย อันนี้ก็นมก็ซื้อมาให้น้องก็ สามแพ็คคุณเนาะไว้พี่น้องเนาะ
โดย
ก็ซื้อขนมให้น้องนํเพราะว่าขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้โมมีปีโป้ให้พี่น้องเลย
โดย พี่โป้บ่มีเนาะก็เลยได้แต่ขนมนี่
แม่นเพราะว่า ทางทีมงานของเฮาก็หารอบจนเบิดเนาะ
หาหลายห้านบ่
โดยหา
แถวนี้
มีหลายห้านนะ
ไรห้านบ่มี
เพราะ
แถวนี้นะ
ปิโป้เนาะ
ว่ามันอาจจะเป็นบ้านนอกหน่อยในแถวนี้เนาะ
แม่น
โดยก็เลยบ่มีเนาะ
ก็ได้โดย
ก็บ่แม่นในเมืองเนาะแถว
แต่ก็บ่
โดย
นี้เนาะ
เป็นหยังเนาะขนมก็แซ่บคือกันเนาะน้อง
โดย โดยโดย
อื้อขนาดเพิ่นยอมขนม
อ่ะขอขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นอ้ายใหญ่ใจดีเฮาแน่
น้อง โดย
ขอบใจเด้อที่ช่วยเหลือค่ะ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อที่ช่วยเหลือ
โดย โดย
โอ้ย
โดย
ก็ขอให้หน้าที่การงานเพิ่นเนาะ
แม่น
จะรุ่งเรืองเจริญเนาะ
ให้เป็นรุ่งเรื่องไปหน้าให้เป็นเจริญ
โดย
โอ้ย
โดย
อ่าทางน้องจอยเพิ่นก็อวยพรได้ไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็เว้า ให้พรให้เลยเนาะเพิ่นก็
แบบตื้นตันนะ
แม่น
เพิ่นก็ตื้นตันอยากห้องให้เนาะเพื่อนแม่พี่น้องเนาะ
โด ย
โดย
เพิ่นก็ตื้นตัน
ก็ตื้นตันจน
อวยพรมาจาก
ที่ว่ายังมีคนหักแพงเพิ่
ดีใจเนาะ
ใจเพิ่น
นเนาะ
แม่น
แม่ออกมากับน้ำตาของพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ย
โดย
ก็ขับอกขับใจเพิ่นให้พี่น้องเลย
ขอมือขอบใจหลาย ๆ เด้อที่ช่วยเหลือเด้อ
โดย โดยก็บ่เป็นหยังน้องจอยมีหยังชะชางที่ออกมากันเล่ามาออกมาเนาะ
โอ้เป็นหยังขอให้อยู่ดีมีแฮง โดย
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 ไปให้ด่าหน่อยซื้ออันนี้เนาะ
อืม แม่นแม่นดาน้อยเด้อ
พอได้ซื้อไว้ซื้อนมซื้อข้าวต้มขนมเนาะ
อยากจะถามมาวันนี้ก็สิถามน้องจอยก็น้องน้องวานเนาะ
โดย
ก็ทั้งเอ่อมีถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากเฮ็ดเอ่อพอได้อยู่ได้ชนก่อนก็มีบ่อนที่จะปลูกบ่ปลูกบ่บ้านช่อง
มีอยู่ดินมูลดินพ่อแม่ที่ไว้ปลูก้
พอที่ดินนะ โอ ดินพ่อแม่ถิ่มไว้
ให้สร้าง
อ๋อ
ก็พอได้ปลูกได้ปลูกเนาะ
เออเดี๋ยวแม่พา แม่น
อืม
จะเป็นดินมูลดินมั่งเนาะเอื้อยเพิ่นก็ว่า
เออเดี๋ยวพาไปไป
ก็พี่น้องอะพี่น้องก็คงสิบ่ว่าบ่หรือว่าจังใด
มีอยู่
ก็บอกว่าดอกดินพ่อแม่เพิ่นให้มาก็พอได้อ้ยู่อันนี้
โอ พอได้อยู่เนาะ
แบ่งปันกันอยู่
โดย
โดย
เดี๋ยวเพิ่นให้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเพิ่นให้
โดยโดยปั่นกันอยู่เนาะ
โดย
ค่ะ
อ่าๆเดี๋ยวเพิ่นให้เอาถืออารมณ์ไปนั่น
เฮ้ยน้องปุ้ย
น้องเพิ่นอยากไปไสละบาดนี้
อ่ะไปไป
อืมอยากไปสายใดน้อง
อยากไปหาเอื้อย
โอ้มีอยู่เนาะ
อยากเอาขนมไปแบ่งหมู่กิน
ไปลูกไป
เออ
เอาไปไปแบ่งเอื้อยเดี๋ยวลูกเด้อถือไป
ใจดีได้นี่
อยากไปให้เอื้อยกินเพิ่นอยากไปแบ่งให้เอื้อยกินได้เลย
อยากได้ขนมอยากไปแบ่งหมู่เนาะค่อยๆย่างเด้อลูกนะ
ผู้ขึ้นก็ย่างไปน้ำปลาเขาเนาะผู้ขึ้นเอาขนมไปแวงให้โมผู้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง แบ่งเอาขนมไปแบ่งพุ่นน่ะ
อืมขึ้นบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แม่ อยากเอาไปให้เอื้อยกิน
ตอบเพื่อนคิดถ
ไป
จ้าเอ
อมนะ
ไปเบรกเว้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้พาป้า
หันให้ได้
พูดนะ
พาไปป้าเอ้ยพากินอะไร
โอ้โดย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 
เลย
เอาขนมไปแบ่งเนาะ
ถ้าผู้
อยากเอาขนมไปให้เอื้อยกินนะไปแน่
ถ้า แม
อืม
เออเดี๋ยวเอื้อยเอาไปให้ลูกเน่เดี๋ยวป้า
่
อ่าทางน้องเพิ่นก็ห้องไห้ไว้พี่น้องเอ้ย
พาไป
เอาให้เนาะเพิ่นขึ้นไปบ่ได้เนาะ
เพิ่นมาเกี่ยวข้าวน้ำแม่เนาะ
ไปบ่ได้เนาะ
มาไหมลูกมา
เอาไว้ อยากเอาขนมไปให้เอื้อย
โอ้อ่า ตอนนี้ก็น้องจอยเพิ่นก็พอมีดินปลูกบ้านเนาะ
แม่น
โดย
ปลูกบ้านปลูกเรือนแต่ละเรือนเจ้าของก็ยังบ่มี
บ่มี เพื่อนเจ้าของบ่มีอยู่น้ำเอื้อยน้ำน้องน้ำอาน้ำอาเพิ่น
โอ้ ไฟฟ้าก็ยังบ่มีบ่น้องจอย
บ่ต่อเพิ่นมา
โอ
ต่อจากเฮือนเขามาใช่
้ โดยโดยโดย
อ๋อพอได้
โดย
ต่อ
ใช้เนาะ
แต่ว่าง่ายๆก็คือว่าแกมหมู่อยู่ชีนะ
โอ
โด้ย
โดยโดย
โอ้โดยโดย
แบบอันพวกน้ำพวกท่าเด้พวกน้ำ
น้ำนี่แห้งขาดแคลนบ่มีน้ำใช้ตักเฮือนหมู่มาใช้
โอ้
โดย
โอ
น้ำเลย
น้ำใช้ก็ได้
้
ตักเอาเนาะ
โอ้
ตักเอาเฮือนหมู่เวลาหมู่เปิดใดแล้วก็ไปอาศัยคอเขามาใช้
อ
โดย
เจ้าของก็บ่มีนะ
ืม โดยโดยโดย
โดย
ห้องน้ำห้องในอิหยังก็บ่มี
โดย
อืมยังบ่มีอย่างจักอย่างเนาะน้องจอย
บ่มี
เป็นยังบ่ทันมีอย่างเนาะ
บ่
โดยก็มีแต่ส้นอยู่น้ำอาวน้ำอาน้ำพี่น้ำน้องซื่อๆเนาะ
แม่น
โดย
อืม
อยู่อาศัยอยู่น้ำเพิ่นเนาะเอ่ยเนาะ
แม่น
ถ้าน้องจอยถ้ามีแบบเอ่อผู้ใหญ่ใจดีแบบเฮ็ดให้เฮือนเด็กๆน้อยๆก็คงสิบ่ว่ากันเนาะน้องจอยเนาะ
บ่ว่าดอกมีคนใจดีก็คือสิดีใจ
ก็คงสิดีใจเนาะ
โดย
หลายมีคนเมตตาเนาะ
แม่ โดย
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 เพราะว่าเฮ็ดลำเล็กน้ำน้อยพอให้
แม่น
ก็พอได้อยู่เนาะ
น้องจอยได้อยู่กับลูกกับ
อยู่เป็นส่วนตัวเขาเนาะ
แม่น
แม่อยู่สองคน
ก็เป็นของเขาเอง
ก็
ก็อยากมีส่วนตัวเนาะก็
ก็อยากมีคือหมู่หอกเจ้าของบ่มีก็มีคนมาช่วยเหลือก็คือสิดี
แม่ อืมโดยโดยโดย
โดย
มีคนเมตตาเอ็นดูก็ดีแล้ว
อืม แม่นอยู่เนาะ
แม่น
ทางน้องจอยเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเลยพ่อ
ถึงสิน้อยสิใหญ่ก็พอใจแบบ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เป็นของตัวเขาเองเนาะ
พอใจก็มีอืมเป็นของเฮาแล้วก็พอใจ
อืมก็คือสิบ่ขัดอกขัดใจปานใดเนาะน้องจอย
บ่
เขาอยู่กับเพิ่นนี่ก็คือนัดอยู่เนาะ
แต่อยู่กับ กับเอื้อยกับน้อง มันก็ดีอยู่หักแต่มันก็
ดีอยู่แต่มันก็ลำบากหน่อยนึงหั้นนะ
อืมแม่นลำบาก
ลำบากใจหน่อย
แต่เฮา
จิตใจ
คือว่า
ก็ต้อง
นึงเนาะ
เนาะ
แหละคุอย่างเนาะเอื้อยเนาะมีก็
ลำบากใจแม่นแม่น
โดย
ดีเพิ่นให้อยู่นำอิหยังมันก็บ่ซ้ำของตัวเองมีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่นอยู่ เออเฮาก็ฮู้เรื่องฮู้ราวกันบ่ได้เนาะน้องว่าเนาะ
ก็ขึ้นกับ
โดย
ถามทางครอบครัวเพิ่นก็ได้
มื้อนี้ขึ้นเกี่ยวเข่าวเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นเริ่ม
เกี่ยวข้าว
โดย
พักเที่ยงเลยเนาะ
รับจ้าง พักเที่ยง
มีเขารับจ้างพัก
อืมเกี่ยวกับ
ก็พักเที่ยง
เที่ยง
รับจ้างเนาะ
เลยเนาะ
หาพอได้ชื่อในเครื่องครัวเฮือนคือสิว่าหั้นแหละ
เที่ยงนม
อ
นมลูกนี่ก็
น
ืม
กินสามแพ็คแบบนี้เนี่ยได้จากมื้อนี่
มลูก อันนี้บ่
แม่น
ได้อยู่ดอกสามมื้อคันเอื้อยบ่มักกินน้ำแบ่งเอื้อยน้ำ
อืมโดยโดยแบ่ง
โอ้แบ่งกันเนาะ
ได้สองมื้อ
ให้เอื้อยนำเนาะ
เพิ่นก็แวงให้เอ้ยกินน้ำเนาะ
แม่น ก็แบ่งให้น้องให้ลูกให้หลาน
เอื้อยก็คืออันลูกพี่สาวบ่
ลูกพี่สาวเอื้อย
เออ
ลูกเราก็กินนม
ลูกเพิ่นก็ซ้ำกันเนาะ
โดยโดยโดย
กันซ้ำกัน
โดย
อันนี้คือแบ่งกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น ได้แล้วก็แบ่งน้อง
พอน้องคนหน้าก็ซื้อมาให้เพิ่น
เพิ่นก็
อืม
สามแพ็คให้พี่น้องเนาะ
เพิ่นก็อยากแวงแล้วเนาะได้แล้วก็อยากแวงแล้วเนาะ
แบ่งอยากแบ่งเลยลูกอะอยากแบ่งเอื้อยเลย
อื
เพิ่นดีเพิ่
เพิ่น
ใจเพิ่
ม
เคยแบ่ง
นใจดีเนาะ
นก็ดีดีเนาะ
แบบนี้ได้หยังมาเพิ่นแบ่งเอื้อยโลดดอก
เอื้อเพื่อแพ่เนาะใจเพิ่นก็ได้
โดย
แม่น
ตัวเล็กๆค่ะกัน
อืม
ผู้จักเอื้อเพื่อ
อืม
รู้จักแบ่งแหน่เนาะ
แพ่ผู้จักแวง
ให้อยากไปให้เอื้อยกินขนมยันเอื้อยบ่ได้กิน
อื ม
ลูกเพิ่นก็น่าฮักเนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นก็บ่ได้เอบงอแงปานใดเนาะ
อ้าวบ่ไงมาแบบนี้
ก็เป็นจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องจอยเพิ่นเนาะ
เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
ใจ
สู้ๆเนาะ
สู้ๆน้องจอยเนาะ
ขอบใจหลาย ๆ เด้อ
โดยสู้เพื่อลูกเขาแหละเนาะก็เฮ็ดต่อไปเฮ็ดดีที่
โดย อืม
ก็เพื่อลูกเฮาเนาะเอื้อยเนาะ
ต่อไปเฮาก็ได้
โดย
อ่าลูกเขาก็ยังน้อย
โดย
อ่ามื้ออื่นจะไปทางไหนได้เกี่ยวแล้วนะนี่
อืม
อันมีคนจ้างมื้ออื่นก็ไป
โอ
คันบ่มีคน
ไปคือมือเนาะ
โอ้คันมีก็คือไป้คู่มือบ่
จ้างก็ออกนะ
โดยโดย
เอื้อยคันมีก็
มีคู่มื้อไปคู่มื้อ
โอ้บ่
อืม
ถ้าบ่
แบบ
แต่แ
มีคนจ้าง
บ่มีพักเนาะ
ต่ก็เอาลูกไปคือเก่าเนาะ
เอาลูกไปนำ
โอ
ลูกก็อยู่เฝ้าได้
ไปแบบหมอง้ใดที่เขาหลับเด็กน้อยได้น่ะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย โอ
โอ
ก็ไป
โด้ย
้
หมองใดแบบเขาบ่มีเด็กน้อยแบบก็บ่กล้าเอาไปยันหมู่แบบบ่มักเด็กน้อยสินะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวยันขึ้นให้
ก็มักอยู่แต่เขา
แม่น
แบบว่ามัน
ก็เฮ็ดบ่สะดวกเนาะ
อืม
มันยุ่งยากเลยเนาะ
แม่นบ่สะดวกยันแบบลูกเฮาแบบมันดื้อแบบไปบ่มีเด็กน้อยสินะ
ว่าซั่นซะ อืม เดี๋ยว เราก็ต้อง
โดย
แม่น
คุยกับเจ้าของเขาว่ารับได้บ่เพราะว่าเรามีลูกน้อยเนาะ
แม่น แม่น
โดย
โดย
แม่นอยู่
ผู้เขาหลับได้เขาก็มาบอกให้เขาไปแบบสิมาเกี่ยวข้าวเด้อหยังก็ไปแบบนี้
อื ม โดยโดยโดย
โอ
โดย
้
ถ้าผู้ได้ที่ว่าเขาหลับลูกเขาบ่ได้
โดยโดย
เขาก็สิบ่บอกแบบนี้นะ
โอ
โดย
แบบว่าลูกเขาสิ้ไปรบกวนเขาอะเด้
อืม
โดย
โดย
แม่น
ไปจังไดน้องวาดน้องพลอย
ก็จะได้ล่ำลาเลยเนาะมันเพิ่นก็จะได้
สิได้ลำลาเนาะ
โดย
กินข้าวพักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะได้
แม่นก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่นหลายเนาะ
เพราะว่า เฮ็ดเวียกเมื่อยเลยเนาะก็
โดย
ทางน้องเพิ่นก็
สิได้พักเนาะ
ได้พักผ่อนแน่
ไปพักผ่อนก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตอนว่ายเพิ่นก็ลงมาอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ให้เพิ่นได้พักผ่อนเนาะเฮาก็สิร่ำลานสาวจอยกันเนาะสาวจอยเนาะ
แม่น จอย
แม่น
ลาอยู่นี่เลยเนาะน้องวาดเนาะ
ลาอยู่นี่เลยเนาะ
โดย
โดยพอ
สบายดีสาวจอย
โดย
สบาย
สบายด
สบายด
ดี
โดยสบายีดีน้องเพชรพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้เฮ็ดภารกิจเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วน้องเพชรพี่น้องเฮาก็ได้มอบของให้เพิ่นแล้วน้องเพชรพี่น้องก็มีข้าวต้มขนมแน่น้องเพชรพี่น้องเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ดีใจน้องเพชรพี่น้องก็ดีใจหลายเนาะที่มีคนใจดีเนาะเอ็นดูเอื้อยเพิ่นน้องเพชรพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยน้องเพชรพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มอบหมายให้เฮามาเป็นทางสะพานบุญน้องเพชรพี่น้องเนาะให้เอื้อยเพิ่นเนาะให้อ้ายเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยน้องเพชรพี่น้องเนาะ
ี โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นพี่น้องเด้อเด้ออ้ายที่ว่า เชื่อใจในตัวในทีมงานเฮาเนาะพ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เชื่อมั่นในทีมงานเฮาเนาะที่ได้โอนเงินมาให้เฮามาเป็นสะพานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ลำลาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเข้มสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเนาะอ้ายเนาะโดยก็ขอบบุญขอบคุณทาง FC น้องพลอยหลาย ๆ เด้อที่ฮักแพงน้องพลอยและติดตามน้องพลอยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ลำลาไปพี่น้องเนาะว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี